สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ คาบเรียนที่ สี่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องธรรมชาตินี้มีคุณค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาสรุปใจความสำคัญของเรื่องกันนะคะ มนุษย์และสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้ต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ อากาศ สายลม ดวงอาทิตย์ แสงสว่าง ต้นไม้ ดอกไม้ พืชพันธุ์ธัญญาหาร และอื่นๆ นะคะ ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง อีกทั้งยังเป็นบ่อเกิดผลผลิตทางเศรษฐกิจ เราจึงควรรู้คุณของธรรมชาตินะคะ การสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติ จึงเป็นสาระความรู้ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ เข้าใจ และมีจิตสำนึกที่จะร่วมกันถนอมใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อมนุษย์และธรรมชาติสามารถพึ่งพากันเกื้อกูลกันอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลองฝึกทำแผนภาพโครงเรื่องค่ะ ตัวละคร นักเรียนอ่านในหนังสือมาแล้วหรือยังคะ ตัวละครมีใครบ้างคะ ถ้ารู้แล้วนักเรียนตอบลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ในเรื่องเขาทำอะไรกันบ้างคะ เติมคำตอบมาเลยค่ะ อ่า คุณครูเฉลยนะคะ ตัวละครคือมนุษย์และสัตว์ค่ะ ส่วนทำอะไรนั้น เขาช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันส-สงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนคะ และเมื่อไหร่ เหตุการณ์คือเกิดที่โลกของเรานะคะ เมื่อไหร่ก็คือตลอดเวลานะคะ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะในเรื่อง การใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ การพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ค่ะ สังเกตได้ว่าในเรื่องนะคะ ก็จะมีแหล่งน้ำ มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีสัตว์น้ำนะคะ ต่างช่วยกัน ต่างอยู่ด้วยกันนะคะ และพึ่งพาอาศัยกัน ต่อไปเหตุการณ์ที่สองค่ะ การใช้ทรัพยากรของมนุษย์นะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มักจะใช้อย่างฟุ่มเฟือย เพราะมนุษย์มักจะคิดว่าตนเองเป็นเจ้าของภูเขา ป่าไม้ แม่น้ำ ลำคลอง หรือมิฉะนั้นก็คิดว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นแบบสาธารณะ ใครอยากใช้ประโยชน์อย่างไรก็ใช้ได้ ทำให้เกิดการบุกรุกทำลายป่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปเหตุการณ์ที่สามค่ะ มนุษย์ทุกคนควรมีจิตสำนึกในการช่วยกันรักษาทรัพยากรอันมีค่านี้ไว้ให้ไม่ และก็ไม่ทำลายนะคะ ช่วยกันรักษาให้ยั่งยืนค่ะ สาระสำคัญของเรื่องนะคะ การสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจและมีจิตสำนึกที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อมนุษย์และธรรมชาติสามารถพึ่งพากันอย่างยั่งยืนค่ะ จากรูปภาพนะคะเป็นรูปสัตว์ป่านะคะ แล้วก็ป่าไม้นะคะ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเหลือน้อยลงแล้ว เพราะเกิดจากการบุกรุก การทำลายป่าของมนุษย์เพื่อที่อยู่อาศัยและก็การจับสัตว์ป่านะคะ มาเพื่อการบริโภคและก็การจำหน่ายต่างๆนะคะ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันปลูกจิตสำนึกกันนะคะ ในการรักษาธรรมชาตินะคะ ต่อไปข้อคิดที่ได้รับค่ะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายนะคะ และทุกคนต้องตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา โดยเริ่มต้นที่ตนเองนะคะ ตัวเราเองนี่แหละ แล้วก็ท้องถิ่นนะคะ ร่วมมือกันทั้งภายในประเทศและก็ทั่วโลกนะคะ ทุกคนต้องช่วยกันนะคะ เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติอยู่คู่กับเราตลอดไปไม่หมดสิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ในบทเรียน คือ เทพารักษ์นะคะ มลพิษ อัญมณี อ่า คำที่หนึ่งต่อไปค่ะ คันลอง คันลองหมายถึงทางหรือแนวทางนะคะ เทพารักษ์หมายถึงเทวดาผู้ดูแลรักษาที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ธัญญาหารนะคะ ธัญญาหารเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำอ่าน ทอแม่นอากาศนอทัน ยออายา หออานอหารนะคะ หมายถึงอาหารคือข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปนภากาศนะคะ คำอ่านคือนออะนะ พออาภา กออาดอกาศนะคะ หมายถึงท้องฟ้าค่ะ พนาดอนนะคะ พออะพะ นออานา ดออนอดอน แปลว่าป่าหรือกลางป่าค่ะ ต่อไปพิภพนะคะ คือโลก มลพิษคือพิษที่เกิดจากความสกปรกของสิ่งแวดล้อมค่ะ รำเพยคือลมอ่อนๆเรื่อยๆ พัดพากลิ่นหอมของดอกไม้มาด้วยนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าลมรำเพยไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือลมที่พัดพากลิ่นดอกไม้หอมๆมานั่นเอง ต่อไปค่ะ สถาพรนะคะ หมายถึงมั่นคงยั่งยืนค่ะ ต่อไปคำว่าสรรพสัตว์นะคะ หมายถึงสัตว์ทั้งหลายค่ะ อัญมณีนะคะ หมายถึงหินหรือแร่ที่มีค่า เจียระไนแล้วสวยงาม คงทนใช้เป็นเครื่องประดับได้ค่ะ ต่อไปเรามา ลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำชุดที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ชุดที่หนึ่งเป็นการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ พร้อมแล้วข้อที่หนึ่งค่ะ ธรรมชาติที่กล่าวถึงในเรื่องธรรมชาตินี้มีคุณ ได้แก่อะไรบ้าง กอไก่บ้านทรงไทย คอนโดมิเนียมตึกสูงสูงใช่ไหมคะ ขอไข่ พื้นดิน ภูเขา ป่าไม้ แหล่งน้ำ หรือคอควาย สัตว์เลี้ยง ช้าง ม้า วัว ควาย งองู ยานพาหนะ รถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน อ่า ทรัพยากรในเรื่องนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องคือ พื้นดิน ภูเขา ป่าไม้ และแหล่งน้ำค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อใดไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติโดยตรง กอไก่ กังหันลม ขอไข่ น้ำตก คอควาย แร่ธาตุ และงองูป่าไม้ ข้อไหนคะ คำตอบคือ กังหันลมค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ธรรมชาติให้อะไรแก่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ กอไก่ น้ำ อากาศ ขอไข่ ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค คอควาย อาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งนุ่งห่ม งองู ทุกข้อที่กล่าวมา คำตอบคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ถูกทุกข้อที่กล่าวมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ มนุษย์ควร มนุษย์ควรทำอย่างไรกับธรรมชาติกอไก่ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้นานที่สุด ขอไข่ ควรสร้างขึ้นเพิ่มเติมเพื่อทดแทน หรือคอควาย ไม่ควรทำลายด้วยประการทั้งปวง หรืององู ทุกข้อที่กล่าวมา อันไหนดีคะ อ่า เลือกเสร็จหรือยัง เรามาเฉลยเลยค่ะ ทุกข้อที่กล่าวมาค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า เทพารักษ์ทำหน้าที่ปกป้องรักษาสิ่งใด คำตอบคือป่าไม้นะคะ ขอครูขอรีบนิดนึงนะคะ ป่าไม้ น้ำ ดิน และอากาศ และก็งองูถูกทุกข้อนะคะ ต่อไปค่ะ มนุษย์เรานะคะ ควรมีมาตรการการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไร มีมาตรการอย่างไรให้ทรัพยากรธรรมชาติอยู่กับเรานานๆนะคะ อ่า ลองมาดูนะ กอไก่ใช้น้อยๆ จะได้ใช้นานๆ ขอไข่ใช้เพียงครั้งเดียวแต่ต้องให้คุ้ม คอควายใช้ทีละนิด ให้ได้ประโยชน์มากๆ และใช้ในเวลานานๆ หรืององู ใช้อย่างระมัดระวังให้คุ้มค่าที่สุด และมีการอนุรักษ์รักษารวมทั้งการสร้างขึ้นทดแทนด้วย คำตอบคือ งองูค่ะ นักเรียนถูกไหมคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ มนุษย์และธรรมชาตินะคะ สามารถพึ่งพากัน เกื้อกูลกันอย่างยั่งยืนได้นั้น เป็นผลมาจากหลายข้อยกเว้นนะคะ ยกเว้น ขอเน้นย้ำอีกทีว่า ยกเว้นข้อใด กอไก่ การสร้างนะคะ การสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ขอไข่ มีจิตสำนึกร่วมกันที่จะถนอมใช้ทรัพยากรธรรมชาติ หรือคอควาย พยายามสร้างสิ่งที่จะใช้ทดแทนทรัพยากรธรรมชาตินั้นๆขึ้นมา แล้วก็งองูค่ะ มีจิตสำนึกร่วมกันในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันไหนคะ อ่า เสร็จหรือยัง เฉลยเลยนะคะ คือข้อคอควายค่ะ พยายามสร้างสิ่งที่จะใช้ทดแทนทรัพยากรธรรมชาตินั้นๆขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อแปด นักเรียนเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่า ชีวิตคือธรรมชาติ หรือธรรมชาติคือชีวิต หรือไม่อย่างไร กอไก่ เห็นด้วยเพราะในหนังสือบอกมา หรือขอไข่ เห็นด้วยเพราะทั้งสองสิ่งมีความสัมพันธ์กัน คอควาย ไม่เห็นด้วยเพราะชีวิตก็คือชีวิต มันเป็นเรื่องของคน ข้ององู ไม่เห็นด้วยเพราะมนุษย์เป็นผู้ทำลายธรรมชาติมากกว่าที่จะสร้างสรรค์ธรรมชาติ เอ๊ะ อันไหนดีนะ เฉลยเลยนะคะ ข้อ ขอไข่ค่ะ เห็นด้วยนะคะ เพราะสิ่งทั้งสองสิ่งนี้มีความสัมพันธ์กัน มนุษย์ขาดธรรมชาติไม่ได้นะคะ ชีวิตของคนเราก็ขาดธรรมชาติไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ผิดปกติและให้โทษแก่มนุษย์ได้แก่อะไร กอไก่ ไฟไหม้ ขอไข่ น้ำท่วม คอควาย แผ่นดินไหว งองู ทุกข้อที่กล่าวมา อ่า ครูเฉลยนะคะ ทุกข้อที่กล่าวมาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายของตัวเลือกนะคะ ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป แต่สร้างทดแทนได้ ได้แก่อะไร กอไก่ ป่าไม้ ขอไข่ ทุ่งหญ้า คอควาย แหล่งน้ำ งองู ทุกข้อที่กล่าวมา คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคือ กอไก่นะคะ มันลงมานิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดตอนที่สองนะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ธรรมชาตินี้มีคุณ นำเรื่องด้วยคำประพันธ์ชนิดใด และมีทั้งหมดกี่บท เอ๊ะ บทนำเรื่องนี้เป็นยังไงนะ คำตอบคือ กลอนสุภาพนะคะ มีทั้งหมด เก้า บทด้วยกันนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ภัยที่เกิดจากน้ำท่วมเราเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนทราบไหมคะ คำตอบคือ อุทกภัยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปที่ข้อที่สามนะคะ สึนามิเกิดขึ้นจากภัยพิบัติที่เรียกว่าอะไร นะคะ ภัยพิบัติที่เรียกว่าอะไรคะ สึนามิเนี่ย อ่า คำตอบคือ ธรณีพิบัติภัยนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มนุษย์ทุกคนควรมีจิตสำนึก อย่างไรเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ คำตอบก็คือ ร่วมกันถนอมและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ มนุษย์ทุกคนจะต้องช่วยกันนะคะ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้อย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ ต่อไป อ้าว ทำไมครูเฉลยแล้ว อ่า ข้อที่ห้านะคะ ความประมาทที่ก่อให้เกิดไฟไหม้ เผาผลาญจนแทบไม่เหลือสิ่งใด ทำให้เกิดภัยที่มีชื่อเรียกว่า อัคคีภัยค่ะ อ่า คิดถึงคุณครูบ้างไหมคะ หรือคิดถึงเพื่อนๆบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูจบแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ